สวัสดีครับพี่ๆสวัสดีนะครับพบกับผมวันนี้ม่อนสุภกรในช่องม่อนคลาสสิกเหมือนเดิมนะครับ ก่อนอื่นพี่ๆที่เข้ามารับชมแล้วอย่าลืมกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับพี่ๆอย่าลืมกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับเป็น ถือว่าเป็นสมาชิกร่วมกันนะครับพี่ๆ นะครับ วันนี้นะครับผมจะนำวัตถุมงคลของหลวงปู่แสงญาณวโร ซึ่งถือได้ว่าเป็นรุ่นตำนานเลยก็ว่าได้นะครับ <laughs> เป็นรุ่นที่เป็นตำนานนะครับที่เป็นรุ่นที่ทำให้หลวงปู่เนี่ยมีชื่อเสียงคือความจริงเนี่ยหลวงปู่ท่านมีชื่อเสียงอยู่แล้วนะครับและทำให้สังคมเนี่ยได้รู้จักท่านมากขึ้นนะครับ นี่คือวัตถุมงคลที่เป็นเหรียญหล่อโบราณชื่อรุ่นว่ารุ่นศักดิ์สิทธิ์นะครับชื่อรุ่นชื่อว่ารุ่นศักดิ์สิทธิ์นะครับ เหรียญรุ่นนี้อภินิหารเนี่ย คือมันเกิดเหตุการณ์กับท่านผมเชื่อว่าพี่ๆหลายท่านเนี่ยน่าจะเคยได้ยินข่าวนะครับว่าเกี่ยวกับ มีนักข่าวนะครับไปหาท่านนะครับ มีข่าวที่ไม่ดีเกี่ยวกับท่านนั่นแหละครับแล้วท่านได้โยนเหรียญนะครับโยนเหรียญวัตถุมงคลรุ่นหนึ่งให้นักข่าวในเวลานั้นที่มีเกิดเรื่องเกิดราวกันนะครับ และเหรียญรุ่นนั้น ก็คือเป็นเหรียญที่อยู่ในมือผมนี่แหละครับพี่ๆนะครับเป็นเหรียญที่ชื่อว่ารุ่นศักดิ์สิทธิ์ที่หลวงปู่ท่านได้เมตตาโยนให้กับนักข่าวในวันที่ไปหาท่านที่วัดนะครับที่เกิดเรื่องเกิดราวกันนะครับผมจะไม่ขอนำภาพมานะครับแต่เชื่อว่าพี่ๆหลายท่านเนี่ยนะครับ ติดตามข่าวอยู่นะครับว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะครับ ซึ่งเหรียญรุ่นนี้ก็กลายมาเป็นเหรียญถือได้ว่าเป็นเหรียญยอดนิยมของหลวงปู่อีกรุ่นหนึ่งก็ว่าได้นะครับ ก็คือท่านจะโยนให้นะครับหมายถึงว่าท่านมีความเมตตานะท่านก็โยนให้โยนให้โยนให้ครั้งนั้นนักข่าวไปหาท่านนะครับผมเชื่อว่าท่านและพี่ๆหลายท่านได้ดูข่าวอยู่นะครับพี่ๆหลายท่านได้ดูข่าวนะครับก็มีการ โยนเหรียญให้นะครับก็เป็นลักษณะที่ ดังป้องแป้งป้องแป้งตามในคลิปที่พี่ๆเคยได้ดูข่าวกันนะครับ นะผมก็ไม่อยากจะขอพูดถึงลึกนะครับ ประวัติการสร้างเหรียญรุ่นนี้นะครับเหรียญรุ่นนี้ชื่อได้ว่าเป็น ชื่อว่ารุ่นศักดิ์สิทธิ์นะครับสร้างเมื่อวันที่ 5 ตุลาคม 2564 ด้วยความเมตตาของหลวงปู่ตั้งชื่อรุ่นให้เลยนะครับชื่อว่ารุ่นศักดิ์สิทธิ์ รวบรัดเลยก็คืออยู่ในมือผมนี้เป็นเนื้อสำริดนะครับเป็นเนื้อสำริดจำนวนการสร้างทั้งหมด 15,039 เหรียญนะครับ แต่ว่าถ้ารวมทั้งหมดนะครับถ้ารวมทั้งหมดเนี่ยก็จะมีทั้งหมด 26,612 เหรียญนะครับแต่ว่ามีการจำหน่ายแจกจ่ายไปนะครับตั้งแต่ปี 2564 แต่ก็ยังหลงเหลืออยู่ที่วัดแล้วท่านก็ได้โยนให้กับนักข่าวไปในวันที่เกิดเรื่องเกิดราวนะครับอันนี้ผมก็ได้มีโอกาสไปบูชาแล้วก็ได้มีโอกาสครอบครองมานะครับก็เลยถือโอกาสดีนำมาเปิดแบ่งปันให้ พี่ๆนะครับเผื่อใครอยากจะสนใจนะครับเผื่อใครอยากจะสนใจในการอยากจะเช่าบูชานะครับ ผมก็นะครับเปิดแบ่งปันให้พี่ๆได้เข้ามาบูชา เนื่องจากมีของเก๊นะครับ เป็นหลังจากเกิดเรื่องเกิดราวแล้วนะครับ ปรากฏว่าเหรียญรุ่นนี้ได้รับความนิยมอย่างมาก ในหมู่ผู้สะสมวัตถุมงคลของหลวงปู่แสงนะครับ ก็เลยมีของเก๊ออกมาเร็วมากจริง ๆ นะครับ เนื่องจากมีเป็นวัตถุมงคลที่มีค่านิยมที่ สูงพอสมควรนะครับ เจตนาดีนะครับพี่ๆหลวงปู่ท่านแจกจริง ๆ นะครับ และชื่อรุ่นก็ชื่อว่าศักดิ์สิทธิ์จริง ๆ นะครับสำหรับผู้ที่คิดร้ายกับหลวงปู่ก็มีเหตุเภทภัยไปทุกรายจริง ๆ เลยนะครับ ก็ถือได้ว่าเหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญที่แฝงไปด้วยความศักดิ์สิทธิ์และรอยยิ้มของหลวงปู่ที่แฝงไปด้วยความเมตตานะครับ เหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญหล่อนะครับพี่ๆนะครับเป็นเหรียญหล่ออยู่ในมือของผมนี่เป็นเหรียญหล่อนะครับหลวงปู่แสงญาณวโรนะครับพี่ๆดูนะครับ ดูขอบนะครับ ดูขอบนะครับ นี่ครับพี่ๆนี่ครับ สวยงามมากนะครับพี่ๆด้านหลังก็จะเขียนว่าปี 2564 นะครับ นี่คือเหรียญที่ท่านแจกนักข่าววันนั้นนะครับเหรียญรุ่นนั้นเหรียญรุ่นเดียวกันนะครับไม่ใช่เหรียญที่แจกนักข่าวนะครับเหรียญนั้นก็น่าจะมีคนเก็บไปแล้วนะครับ แต่เหรียญนี้ครับก็เป็นรุ่นเดียวกันนะครับ และเป็นเหรียญแท้ด้วยนะครับ ผมก็นำมาเปิดแบ่งปันหากพี่ๆท่านใดที่สนใจอยากจะนำไปเช่าบูชาพกพาอาราธนาติดตัวนะครับ ก็สามารถทักกันเข้ามาได้นะครับพี่ๆนะครับ หากใครชอบเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะส่งภาพแล้วก็รายละเอียดให้ดูชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ย้ำนะครับวันนี้ก็เป็นเหรียญรุ่นเดียวกันในวันนั้นที่เกิดเหตุการณ์กับหลวงปู่นะครับ เขาเรียกว่าเหรียญรุ่นปราบมารนะครับ <laughs> ได้ชื่ออีกชื่อหนึ่งนะครับว่าเป็นเหรียญรุ่นปราบมารเลยนะครับจากชื่อจริงๆของรุ่นก็คือรุ่นศักดิ์สิทธิ์แล้วนะครับ กลายเป็นว่าเป็นรุ่นปราบมารนะครับ นี่ครับพี่ๆนะครับ สวยงามครับมีความสวยงามขนาดพอเหมาะพอดีห้อยนะครับพี่ๆนะครับ ถ้าชอบก็ทักกันเข้ามานะครับพี่ๆช่องทางการติดต่อก็เบอร์โทรศัพท์ของผมเองนะครับ0647744808 นะครับ รับประกันพระแท้เก๊คืนเงินเต็มจำนวนนะครับ หากใครอยากจะมีวัตถุมงคลของหลวงปู่ โดยเฉพาะเป็นรุ่นที่มีประสบการณ์นะครับ เป็นรุ่นที่มีชื่อเสียงก็สำหรับรุ่นนี้ก็ทักกันเข้ามาได้นะครับ ผมมีอยู่1เหรียญนะครับ เพิ่งได้มา1เหรียญนะครับ โอเคครับพี่ๆวันนี้ผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ หากชอบก็ทักกันเข้ามาได้นะครับ หรือใครสนใจก็ ทักกันเข้ามาเดี๋ยวผมจะส่งรูปให้ดูชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมม่อนสุปกรณ์ในช่องม่อนคลาสสิกเนี่ยผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมทักกันเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับพี่ๆ <laughs> แล้วก็ผมมีพระท่ากระดานเข้ามาใหม่อีกกว่า10 องค์เลยเดี๋ยวผมจะนำมาให้ดูในคลิปต่อไปนะครับพี่ฝากรับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับ